สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หายสามเดือนหาไม่เจอ เปิดบ้านโป๊ป ธนวรรธน์ ไร้หน้าในวงการ แจ้งเหตุรับงานน้อยลง ไร้หน้าในวงการ แจ้งเหตุรับงานน้อยลง เปิดบ้านโป๊ป ธนวรรธน์ เผยจะมีโอกาสรักกับเบลล่ารานี นานๆจะออกมารับงานอีเวนต์สักทีพระเอกหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ วัฒนภูติ ถูกแซวว่าหายหน้าหายตาไปนาน และอินสตาแกรมสามารถลงรูปได้นะ โป๊ปอัปเดตงานละครว่าเรื่องพรหมลิขิตอยู่ขั้นตอนถ่ายทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดว่าได้รับชมปีหน้า ตอนนี้ตนเองรับงานละครอยู่สามเรื่อง มีคิวถ่ายทำวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ หากต้องรับเพิ่ม ต้องถ่ายวันจันทร์ถึงวันพุธ จะรับว่าเหนื่อยมาก และคงไม่มีเวลาทำงานหรือซ้อมอ่านบทแน่นอน เราไม่ได้ทำเพื่อตังค์ แต่เราทำเพื่องานนั้นออกมาดีที่สุด ไม่เกี่ยวกับอายุเลขสี่ของตนเอง เพราะรับเรื่องเดียวมาตั้งแต่อายุเลขสามแล้ว ตนเองมีเรื่องสุขภาพ ที่ทางต้นสังกัดรู้อยู่แล้ว และไม่ได้รับงานละครน้อย เพื่อไปทำอย่างอื่นแน่นอน เรื่องที่แฟนคลับแซวว่าใน อินสตาแกรม สามารถลงรูปได้ จริงๆน่าจะชินแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะลงรูปอะไรนอกจากรูปงาน และอีกหนึ่งคู่พระนางที่แฟนคลับต่างชื่นชอบมากจริงๆ จากหลายคนก็ลุ้นกันสุดตัวว่าอยากให้คู่นี้พัฒนาความสัมพันธ์ รู้จักกันมากขึ้นกว่านี้ สำหรับพี่หมื่นโป๊ป ธนวรรธน์ วัฒนภูติ กับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญ คู่จิ้นสุดฮอตจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ตอนนี้บุพเพสันนิวาสสองกำลังมาแรง โป๊ป ธนวรรธน์เบลล่ารานีเปิดใจ มีโอกาสจะรักกันไหม เบลล่าและโป๊ปได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแส โปรโมทภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสอง ทางด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ก็จี้ถามตรงๆเกี่ยวกับเรื่องหัวใจของทั้งคู่ ว่ามีโอกาสรักกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือไม่ เคยมีข่าวไม่ถูกกัน ได้ยินจากพี่หนุ่มที่เคยถามเบล เบลเลยบอกว่า ถ้าเราไม่ถูกกันก็ไม่มีใครถูกกันอีกแล้วบนโลกใบนี้ สนิทกันมาก เราทำงานกันมาหลายเรื่องมากๆจนรู้เส้นกันหมดแล้ว ถ้าเล่นแบบนี้คืออาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้าง แต่เรารู้ว่าคนนี้เป็น partner ที่ดีมากในการทำงานของเรา แล้วจะรักกันไหมมีโอกาสไหมไม่รู้ ผมไม่ได้มองมุมนั้นไม่รู้ พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆก็ไม่แน่ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง คนอยากให้เป็นแฟนกัน ผมก็ไม่รู้สึกอึดอัดเข้าใจได้ ที่ทุกคนเขาชื่นชอบเราและอยากให้เรารู้จักกันมากกว่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก โซเชียลนิวส์อัปเดต ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ